การทานอาหารเสริมในปัจจุบันเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น สอง รูปแบบนะครับ คือ personalize กับแบบ off the shelf เลยนะครับ personalize เนี่ยอาจจะเป็น option ที่ดีนะครับ เพราะว่าเราไปตรวจร่างกายแล้วดูซิว่าเราขาดวิตามินหรือเกลือแร่ตัวไหนเป็นพิเศษ แล้วก็เลือกเสริมเฉพาะตัวนั้น แต่ปัญหาคือราคามันสูง แล้วมันมีวิตามินและเกลือแร่เยอะมากให้เราตรวจครับ บางทีการตรวจทุกตัวเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนมากเกินไป การทานอาหารเสริมแบบรวมที่เป็น off the shelf เนี่ยครับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ดี แค่เราต้องเลือกให้เป็นครับ หลักการในการเลือกอาหารเสริม off the shelf ให้ปลอดภัย แล้วก็ได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ คือการเลือกโดสที่เหมาะสมครับ ไม่ใช่ว่าโดสเยอะแล้วจะยิ่งดีกับร่างกายนะครับ เพราะว่าสารบางอย่างอาจจะสะสมในร่างกายทำให้เกิดโทษได้นะครับ อย่างวิตามินที่ละลายในน้ำอย่างวิตามิน B กับ C เนี่ยครับจริงๆค่อนข้างปลอดภัยในการทานเสริม เพราะว่าเราปัสสาวะทิ้งทุกวันอยู่แล้วจำเป็นที่จะต้องได้รับเพิ่มเข้าไปอยู่แล้วนะครับ ตัวที่อาจจะต้องระวังมากขึ้นคือวิตามินที่ละลายในไขมันอย่าง A D E K เราควรจะดูค่า recommend ครับ RDA ว่าวันหนึ่งควรจะทานเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ควรจะทานเยอะกว่าค่านี้ อาจจะทานให้ต่ำกว่านิดหนึ่งก็ยังได้นะครับ อย่างที่ สาม คือพวกเกลือแร่ครับ หลักในการเลือกเกลือแร่หรือ mineral นะครับต้องดูว่ามันอยู่ในฟอร์มไหน เพราะว่าเราต้องเลือกฟอร์มที่สามารถจะดูดซึมได้ดี ยิ่งฟอร์มไหนดูดซึมได้ดี ร่างกายก็สามารถนำแร่ธาตุนำไปใช้ได้ดี แล้วก็จะเกิดผลข้างเคียงกับระบบย่อยอาหารเนี่ยที่น้อยลงด้วยนะครับ สุดท้ายครับพวก antioxidants ที่มักจะเป็นสารสกัดจากพืช อันเนี้ยยากสุดเพราะมันไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนว่าโดสเท่าไหร่ถึงจะเป็นโดสที่ดีกับร่างกายและปลอดภัยนะครับ guideline ง่ายๆคือเวลาทำงานวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่มันอยู่ในหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับคำแนะนำคือถ้าจะกินสารสกัดจากพืชเนี่ยต่ำๆไว้ก่อนครับ จริงๆแล้วหลัก สิบ หรือว่าไม่เกินหลักร้อยต้นๆเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ เน้นการกินแบบสม่ำเสมอสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะจำลองกับวิถีการกินผักผลไม้ในชีวิตประจำวันว่าเรากินแบบสม่ำเสมอให้หลากหลาย เพียงแค่นั้นเนี่ยคุณก็จะได้รับสารสำคัญสำคัญเข้าไปในร่างกายมากเพียงพอแล้วอย่าลืมนะครับว่าร่างกายต้องการทั้งวิตามินเกลือแร่รวมถึง antioxidant ปริมาณแค่นิดเดียวก็เพียงพอกับความต้องการของร่างกายแล้วครับ